สุดยอดครับกับพลังมหาชนนะครับแนวมวลซึนที่เรา FC สาวน้อยเพชรแพง
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC สาวหน่อยเด้อ อาจารย์นักดนตรีรูปหล่อสุผู้สุคนค่ะ
โอ้แต่ชุดงามเลยมันนี่วะ
ไม่อย่างดอกอาเจียน
FC อาจารย์
เอ้าผู้ตัวน้อยๆคือคุณนะ สวัสดีจ้ะ
กับไปเป้าแซงให้เยื่อยแต่สมัยจะเทศวงคุณนี่
เอาป้าจะพ่อว่าเคยห่างมาอยู่
ผู้นี้พี่
นี่ล่ะค่ะนี่บางมือนี่นิ้ว
ใจนี่
นี่นี่นี่จักคนนี่นี่นี่
แม่
โอ้ยนึกว่ามันไปใส่ลบมาอยู่กับอุ๋งอิ๋งนี่เองเนาะ เอ้า ลูกสาวหลานสวัสดีจ้านึกว่ามันผู้ใดนึกว่ามันเขียน
ว่าเพิ่นอยู่กับทงไห้ทงหน้า
มีบอกคนดังบอกมันพอดีงามค่ะอีหล่า คือคนหลายแต่แบงค์นี้เลยจะเกินไม่เกี่ยว
เป็นอะไรนะจ้า
โอ้ยของใจก็มีแม่แบบโต เดี๋ยวอาจารย์คนเบิงที่เป็นอาปากสลอแสลจัง
เพื่อนสะออนเพื่อนสะออน เพื่อนได้เห็นอุ๋งอิงกับพี่จินเนาะนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้กับสิมีผลงาน featuring กันระหว่างจินตหราพูนลาภกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง อาศิวะคืออยู่เลยแฟนเพลงคือตอนรับดีแท้
อันอาศัยบุญบารมีของบอสโจ แล้วก็อีหลาน้อยนี่ล่ะอุ้มสู้กันเด้ออย่าถิ่มอย่าปาเลยเด้อ
บอลเรียนเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ววันนี้ได้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับโอ้แล้วไม่สิให้
ไม่บ่ได้ให้ก็มาหัวมันออก โอ้ยพ่อนกระดอกกระเดียววงไงของเพิ่นไฟไล่หลายวงของเฮามีแค่สี่ดวง
อันนี้น้องนุ่งลูกหลานพ่อเผินไป
จ้า
ก็มีเท่ากับแม่คู่เราถือว่าเป็นรุ่นครูอาจารย์
อายุสักกี่ปี
อัน
ตอนนี้17 ปี
อาจารย์สู้มือนี่กับสิไก่เที่ยงได้เมื่อไหร่เนาะ
บ่แม่นตอนที่ไม่กินเนี่ยเห็นเพลงแหม
นู้นเราหลงดีใจนะอาจารย์
เขาจะไปสอบกันแล้วฮะ
ค่ะ
จวดให้พี่น้องได้ม้วนซื้อกันครับ
ระหว่างนะครับ
ตายแล้ว หวานหวานหวานแม่จินตราด้วยจ้าเด้อ ขออนุญาตต้นฉบับแม่จินตราด้วยจ้าเด้อ ก่อนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังไหนนอดีมือนี้คืนนี้ก็พอภาพตา ที่เริ่มต้นด้วยการเตยตากยานหัวหน้าได้ออกจากวง ที่ต้องแค่ไปยืน หัวใจ โอ้โห โอ้โห หมอลำจำนาโอ้ ดนตรีเจ้าจ้าน้ำตาลอยลำมา กันโหดคือโหดสักแท้จะเป็นอายซอแลเจแลใจดำตัวผู้สาวหมอลำ ยังช้ำอยู่ โอ้ หัวกันคักแท้นอสลอแสแลแพ้เด้น้องแล้ว แล้ว น้องเป็นผู้สาวหมอลำมาเศร้าคำละเต้นเป็นบัง ต้องน้ำได้ ที่อายจะมี ใจ ผู้คนหลายยังแชทมาสัญญาที่บอกมา ได้ เมื่อนี้อายไปกอดไปผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ หวานหวานหวานแม่หวานหวานหวาน หัวกันแท้นอนสลอสแลแท้เด้น้องคือแค่แล้ว เอาสาวหมอลำเจ้าที่คำแต่งเป็นรัก สุดท้ายก็ทางใจ สุดท้ายจะเสีย ใจ โอ้ผู้ใดจะแชทมา สัญญาบอกอะไร ใจมันช้ำเป็นที่แล้วละพี่ใจมันช้ำเป็นที่แล้วละพี่ออกมารับเธอดี จนวันไหว คือบ่ได้บ่อะไร เจ็บคือถูก ใจ ย้อนใจโดน